จบไปหนึ่งเพลงนะครับขออนุญาตดื่มน้ำนะครับเป็นการร้องเพลงที่ดื่มน้ำบ่อยที่สุดในโลกแล้วนะครับตอนนี้ ขอตัวอีกรอบหนึ่งนะครับสภาพร่างกายวันนี้ไม่พร้อมจริง นะครับ ดื่มน้ำบ่อยนิดนึงนะครับ วันนี้ดีนะเวทีไม่ใหญ่นะฮะ ถ้าเวทีใหญ่นะครับนี่ต้องวิ่งข้ามไปรอบเวทีให้ทั่วทั้งเวทีนะฮะแต่วันนี้ดีที่มันมีแค่นี้ก็ตรงนี้ก็สุดแล้ว อะไรอันนี้ stage มันอยู่แค่นี้เวทีมันอยู่แค่นี้ เวทีคือหมายถึงมันสูงขึ้น
อย่าลงมาเลยจะไม่เห็น
ตัวตาย อะไรนะอะไรนะ อย่าลงมาเดี๋ยวไม่เห็น ขอบคุณมากจริงๆครับ ถึงแม้ว่าตัวเราจะไม่สูงนะครับแต่อย่างน้อยเดินไปข้างหลังหัวก็ชนป้ายนะ นะ ไม่ได้แบบทะลุป้ายอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเอาวันนี้เอาแค่นี้พอแล้วนะครับอย่าให้วิ่งเยอะวันนี้อย่าให้วิ่งเยอะนะครับอาจจะมีคนนอนคาเวทีได้นะครับนะฮะ ฮะ อะไร ให้เราอยู่ตรงนี้ไม่ช่วย จะมุง อ๋อเยี่ยมมากจริงนะครับเอาเป็นว่าให้คนอื่นมุงไปแต่ว่าขออาสาสมัครมาขายต่อหนึ่งคน นะ ไม่ได้ขายต่อธรรมดานะครับต้องไปปากแลกลิ้นกันด้วยนะครับ เยอะเราเล่น นะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับเนี่ยพูดไปก็สูดน้ำมูกไปเนี่ย นะครับเดี๋ยวแค่เสร็จจะมีพรีเซนต์นะ น่ารักเชียวนะ ไปร้องเพลงกันดีกว่านะครับเพลงนี้นะครับทุกคนก็คงร้องกันทุกงานอยู่แล้วนะครับไป ชอบก็จีบครับ ถ้าวันนี้นักร้องเต้นไม่ไหวมีแดนเซอร์หรือเปล่า
ยืนได้ไหม ยืนมองไม่เห็นนั่งไหมคะ ยืนนะ ยืนเดี๋ยว
มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคนที่ในตาไปกันของคนดี ผู้ชายที่อายก็สงสัย อยากรู้ ใจที่เธอ คิดยังไง ก่อน
อย่าทำฉันเขินแบบนี้
1 2 3 ไป
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะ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 
เป็นท่าที่ดีมากจริงนะครับ ร้องเพลงได้ดังมากนะครับตั้งแต่ร้องอีก ร้องอีกนะความสับสน อ้าวเอ้ย
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
สุดท้าย ช่วยกันร้องด้วย เพลงนี้ไป
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 
นะฮะวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับทาง เซ็นทรัลดิสคัฟเวอรี่นะครับ ดิสคัฟเวอรี่ มันเป็นอาการมาจากการกินยานะครับที่อาจจะสะลึมสะลือนิดนึงนะครับ ห้างนะครับขอบคุณสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับที่ทำให้ รู้สึกอายมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้มาร้องเพลงสุดแสนใจวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับนะครับอย่างปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันนะเจอกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ